สวัสดีทุกคนนะคะ coachrapat นะคะ ภาษาเยอรมันมันสนุกนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ Deutsch Üben นะคะแบบฝึกหัดภาษาเยอรมันค่ะ ในระดับ A1 นะคะ วันนี้เป็นไลฟ์ครั้งที่ 15 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เอาละใครที่ยังไม่เคยเรียนนะคะ ก็มาเรียนด้วยกันได้นะคะ อธิบายอย่างละเอียดนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยมีคำแปลหมดทุกอันเลยนะคะ ส่วนใครที่กำลังเรียนอยู่ก็มาทบทวนความจำไปด้วยกันนะคะเอาละค่ะ หัวข้อนะคะด้านแถบข้างบนนะคะ สีฟ้านะเขียนว่า welche นะคะ Präposition นะคะ ist richtig นะคะก็คือคำบุพบทอันไหนนะคะที่มันแบบถูกต้องนะคะ เรามาดูนะคะตรงโจทย์กันนะคะ Ergänzen Sie die Sätze ขอโทษค่ะ Ergänzen Sie die Sätze แปลว่าให้คุณเติมนะคะลงไปในประโยคนะคะ นี่คือข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 ก็จะมีเป็นโจทย์แบบนี้นะคะ แล้วก็มีคำตอบอยู่ 3 แบบให้ทุกคนเลือกนะคะ คือ R นะคะ R B แล้วก็ C นะคะ ใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะ R B C คือ A B C นั่นแหละค่ะนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คุณสามารถที่จะดูโจทย์นะคะ แล้วก็ตอบนะคะคำตอบนี้นะคะใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะดูที่ Facebook ภาษาเยอรมันมันสนุกนะคะ หรือว่า YouTube Channel นี่ coachrapat นะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 นะ Das Museum นะคะ schließt นะคะ Das Museum schließt นะคะ Punkt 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 นะคะ คือจุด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  Punkt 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 20 Uhr นี่คือข้อที่ 1 Das Museum schließt นะคะ Punkt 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 20 Uhr Choice A ก็คือบอกว่าคำที่ต้องเติมคือคำว่า am นะคะ Choice B นะคะที่ต้องเติมก็คือคำว่า um นะคะ แล้วก็ Choice C ก็คือคำว่า hinter ทุกคนสามารถตัดสินใจได้เลยค่ะว่าทุกคนจะเลือกเติมอะไรนะคะ จากโจทย์ Das Museum schließt Punkt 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 20 Uhr นะคะ R เป็น am นะคะ B เป็น um แล้วก็ C เป็น hinter ค่ะ เดี๋ยวโค้ชจะรอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ทุกคนลองคอมเมนต์นะคะ ผิดถูกไม่เป็นไรเลยนะคะ เรามาฝึกไปด้วยกันนะคะ อาจจะแคปไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ลองตอบนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเฉลยเราไปดูข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ โจทย์บอกว่านะคะ ดูข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 เนี่ย มันจะมีอยู่3 choice นะคะ R B C ทุกคนจะต้องเลือก2 choice นะคะ ทุกคนจะต้องเลือก2 choice นะคะ ตรงที่ว่างข้างหน้ากับตรงที่ว่างข้างหลังนะคะเพราะฉะนั้นใน3 choice นี้นะคะ จะเลือกอยู่ 2 อันนะคะ โจทย์ข้อที่ 2 นะคะ ข้างหน้าบอกว่ามันจะเป็นจุดๆๆนะคะ Punkt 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 นะคะ Wochenende นะคะ แล้วก็เป็น Wochenende นะคะ แล้วก็เป็น fahren wir นะคะ fahren wir แล้วก็ Punkt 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 นะคะ จุดๆๆนะคะ แล้วก็เป็นคำว่า München พุงพุงพุงนะคะจุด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  Wochenende fahren wir แล้วก็เป็นพุงพุงพุงแล้วก็เป็น München นะคะ choice A บอกว่า choice A นะคะก็คือ nach นะคือคำว่า nach choice B ก็คือคำว่า im และ choice C ก็คือคำว่า am ค่ะ ทุกคนเลือกเลยค่ะว่าจะใส่ตรงไหนนะคะ R คือ nach นะคะ B คือ im แล้วก็ C คือ am นั่นเองค่ะ ให้ทุกคนตัดสินใจก่อนนะคะ โดยที่ถ้าคุณคอมเมนต์คือช่องแรกก็คือเป็น choice แรกที่คุณเลือกนะคะ ช่องที่ 2 ก็เป็น ตัวที่ 2 ที่คุณจะคอมเมนต์คือเป็น choice ที่ 2 ที่คุณเลือกในข้างหลังนะ เอาละค่ะ ทุกคนน่าจะเลือกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปเฉลยนะคะโค้ชประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับใครนะคะที่มาติดตามเพจภาษาเยอรมันมันสนุกนะคะ แล้วก็มีความสนใจนะคะ ที่จะเรียนคอร์สภาษาเยอรมันออนไลน์นะคะ กับ coachrapat นะคะ เรามีอยู่ 3 คอร์สนะคะ ตอนนี้คอร์สภาษาเยอรมันระดับ A1 นะคะ คอร์สภาษาเยอรมันระดับ A2 นะคะ แล้วก็คอร์สสอนพูดเยอรมันแบบคนเยอรมันนะคะ ช่องทางในการติดต่อเนี่ย คุณสามารถที่จะทำได้ 2 แบบนะคะ แบบแรกคือใช้ Line ID นะคะ Line นะคะ ก็ add มานะคะที่ @236xsozr นะคะ Line ID นะคะ @236xsozr นะคะ หรืออีกช่องทางที่ 2 นะคะ ง่ายมากก็คือทางกล่องข้อความของเพจภาษาเยอรมันสนุกนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ว่าสนใจนะคะ สอบถามได้นะคะ ว่าคอร์สเรียนอะไรมีอะไรบ้าง แล้วก็อยากเห็นตัวอย่าง อยากเห็นรายละเอียดยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ ว่าโค้ชตอบแชทเองอยู่แล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลยนะคะ เอาละได้เวลาแล้วนะคะ ทุกคนเราไปเฉลยกันดีกว่า มาดูว่าทุกคนทำถูกไหมนะคะ นี่นะคะ ข้อที่ 1 เลย Das Museum แปลว่าพิพิธภัณฑ์นะคะ Das Museum schließt ก็คือปิด 20 Uhr คือ 2 ทุ่ม คุณใช้อะไรคะ คำตอบก็คือ choice B ค่ะ เราใช้ um นะคะ ก็ B ตรงกลางนะคะ ใช้ um นะคะ เพราะว่าเวลานะคะ เราจะใช้กับ um นะคะ แต่ถ้าเป็น choice R เนี่ย am เราใช้กับวันใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นเวลา Das Museum schließt ก็เป็น um 20 Uhr ก็คือ พิพิธภัณฑ์ปิดตอน 2 ทุ่ม เฉลยเป็นข้อ B นะคะ ตรงกลางนะ ส่วนข้อ C hinter แปลว่าข้างหลังอันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไงคะ มีใครตอบถูกบ้าง ต่อมานะคะ เราจะไปต่อที่ข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 เนี่ย เราจะใส่อยู่2ช่องนะคะ ช่องแรกเฉลยเป็นข้อ C ค่ะ คือเอาว่า am นะคะ เพราะว่ามันเป็นวันนะคะ am เนี่ย am Wochenende ทีนี้ am เนี่ย เราใช้ข้อ C นะคะ ล่างสุดนะ am เนี่ย มันอยู่ต้นประโยคใช่ไหมคะ ทุกคนก็เขียนตัว R ตัวใหญ่ด้วยนะคะ นะ am Wochenende ในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ fahren wir พวกเราจะเดินทาง ไปที่มึนเช่นนะคะ เมืองมึนเช่นนะคะ ก็คือมิวนิกคนไทยเรียกมิวนิก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใช้เป็น R นะคะ คือคำว่า nach นั่นเองนะคะ fahren nach นะคะ เดินทางไปที่ไหนนะคะ B im เนี่ยยังไม่ใช่นะคะ เฉลยข้อ 2 ก็จะเป็นตัวแรกข้างหน้าเป็น C คือ am แต่ว่าเขียน R ตัวใหญ่นะ Am แล้วก็ข้างหลังก็เป็น r ก็คือ nach นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้เป็น am Wochenende นะคะ fahren wir nach München ในวันเสาร์อาทิตย์เนี้ยนะคะ Wochenende คืออยู่สุดสัปดาห์เนี่ย fahren wir พวกเราจะเดินทางไปที่เมืองมึนเช่นนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หวังว่าวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้ประโยชน์นะคะ จากการที่มาเรียนภาษาเยอรมันด้วยกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็หรือว่ามีเพื่อนที่สนใจนะคะ แล้วก็สามารถที่จะติดแท็กนะคะ ติดแท็กมาเรียนภาษาเยอรมันด้วยกันนะคะ ก็อย่าลืมไปฝึกกันนะคะ ถ้าวันนี้คุณทำเรื่องนี้ได้นะคะพรุ่งนี้จะมีเรื่องง่ายเพิ่มมาหนึ่งเรื่องนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปกับ coachrapat นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ไม่ว่าจะดูจากที่ไหนก็ตาม วันนี้สวัสดีนะคะ